กลับมาสู่ดินแดนมาตุภูมิอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยกลับมาทีมาดูนม Quiet ต่อดีกว่าโว้ย วับนี่เลยจัดกล่องมาต้องแอบเข้าไปดูฮ่าฮ่าฮ่าจ๊ะเอ๋ เอ๊ะ เฮ้ย Quiet หายไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวธรรมดาต้องขังอยู่ในนี้นี่อ้าวแล้วมันหายไปได้ไงเนี่ยเวละแบบนี้ต้องตามแล้วนี้ต้องตามลงมาเลยลงมาเลย ต้องตามหาแล้วแบบนี้ มาแล้วขึ้นได้ปะวะเอาขึ้นไม่ได้ติดกล่องอยู่เอากล่องออกก่อนเฮ้ย ไปหมาตามมาด้วยขึ้นอ๋อโอเค เอาไป เดี๋ยวก่อนไอ้นี่อ้าวไม่โดนเล็งโดนไหมอ่ะโอ้ยเล็งยาก ไม่เล็งก็ได้วะ โอ้จะเกลียดฉันหน่อยลงยังลงได้แล้วมาไอหมามาด้วย มา เดี๋ยวดูแมปก่อนแมปอยู่ตรงนี้นี่ไงวงใหญ่เลย
Marker placed.
มาร์กไว้ก่อนป่ะไป เดินทางไปไม่ไกลครับประมาณ400โอ้โห400ก็ไกลอยู่นะเอาละครับเรามาถึงที่แล้วนะฮะ Quiet อยู่ใน ค่ายนี้แหละฮะน่าจะเป็นค่ายใหญ่พอสมควร นั่นไงเจอแล้วนั่นไงเห็นนะเดินอยู่ไกลๆนู่นเอ้ยอย่าขู่ลูกอย่าขู่เดี๋ยวมันได้ยินลูก ใจเย็นใจเย็นลูก ตรงนั้นไกลๆตัวหนึ่งชัดเจน Quiet ต้องซ่อนตัวหรือว่าถูกจับกุมในนี้แน่ๆใช้สันดานเดิมของ BIG BOSS ค่อยๆเข้าค่อยๆหานะฮะ CQ Quiet นะฮะ โอเคตรงนี้ มียามยืนดูดบุหรี่ตัวหนึ่งยิงก่อนเลยดูดบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ต้องหลับไป ถ้าผืนดูกว่านี้อาจจะเป็นมะเร็งในปอดได้ที่เราหวังดีนะฮะเอาตัวนี้กลับบ้านก่อนนะฮะ เอามันไปรักษาโรคมะเร็งนะฮะดูดบุหรี่เยอะ ดูดจัดไงดูดจัดกลับไปมีใครรู้ปะวะไม่น่ามีใครรู้เอาไปเลย กลับไป นะแล้วกลับไปก็ไปเลิกบุหรี่ซะตัวต่อไปตัวนี้ทำอะไรอยู่ในบ้านหลังนี้อาจจะมี Quiet ซ่อนอยู่ก็เป็นได้กระตึบกระดึบกระดึบกระดึบกาไกลแล้วใกล้ถึงแล้วเอ้ยหัวโผล่นั่นไงดูดบุหรี่แล้ว เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะน้องๆหนูๆอย่าทำตาม ออกมาก่อนดูบุหรี่ ดูบุหรี่มันไม่เท่นะฮะ ไม่เท่เลยเอาเข้าไปใกล้กว่านี้ก็ได้อะ ตรงนี้ หัวโผล่ดิหัวโผล่มานิดนึงอย่างนั้นแหละโอ้ย
Enemy presence detected. The map has been updated.
กระบาลเลยทีเดียวเชียวประตูนี้เข้าได้ไหมอุ้ยเข้าได้ ปากลับบ้านนี่ก็ต้องไปบำบัดตัวหนึ่ง มะเร็งปอดเนี่ยไป เอ้ยเดี๋ยวก่อน มีตัวหนึ่งด้วยนี่หว่าเดี๋ยวมันเห็นการหลับของเพื่อนนี่ ก็อีกตัวหนึ่งไกลๆโดนก่อนด้วย
Enemy presence detected.
เอาดิ
The map has been updated.
มีใครสงสัยเปล่า อย่างเอ้ยไอ้ข้างบนสงสัยเว้ยยิงก่อนยิงก่อนอ่ะยิงอีกให้มันหลับไปนี่ตัวหนึ่งสงสัยอะไรกัน เอื้อหลับ ตัวนั้นลงมาหลับแล้วโอเค เฮ้ยสงสัยกันด้วยว่ะเอาแล้วมึงเอาแล้วเดินต้องเดินแล้วต้องเดินแล้วอย่างงี้ อย่าปลุกอย่าปลุกเหมือนเดิมอย่าปลุกนั่นไงมันปลุกทำไม จะโทรหาใครนี่กลับต่อเลยครับ การพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดี กลับ ไอ้เหี้ยมาคานก่อนคานต่ำก่อนคานต่ำก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้ย sniper
The enemy sniper.
มี sniper อยู่
Stay low and crawl along the ground.
คาเลย กู
That should enable you to sneak past enemies.
ของแบบนี้ระวัง ต้องระวัง มาแล้วมาแล้วมาทำอะไร มันซูมไกลใกล้ไปปะวะนี่เอ้ยอย่าปลุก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 โชคดีทันหลับไปสองนัดก็หลับแล้วว่าปืนนี้ยาสลบมันแรง จำได้อีตัวนี้ CQC ดีกว่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาตรงไหนกัน ตรงนี้ จะเอ๋ล็อกคอก่อน ล็อกคอแล้วก็ E แทงเลยตัวนี้ต้องแทง ไม่เอากลับนี่ไป6 โมงเย็นแล้ว มากลับให้หมดช่วงนี้ทหารขาดตลาดอยู่ ไป Quiet เรายังหา Quiet ไม่เจอ
Roger that.
เอ๊ะเมื่อกี้เราน่าจะถามมาสักหน่อยนะว่า Quiet อยู่ไหนลืมถาม
Quiet isn't there. Has she been moved somewhere?
อ้าว
You see any intel files lying around?
เหมือน Quiet จะถูก ส่งตัวไปที่อื่นแล้วเวรกรรมเวรกรรมต้องดูข้อมูลในไฟล์นี้ก่อนแล้วกัน เอาละครับตอนนี้นะครับเราได้ข้อมูลลับสุดยอดมาแล้วนะฮะว่า Quiet ซุกซ่อนตัวไปอยู่ไหนนะครับมาอยู่ที่เมืองนี้ครับ เมืองชื่อว่าเมืองชื่อว่าอะไรวะ ลามา คาเต้พาเลสอะไรเนี่ยแหละเมืองนี้นะฮะอยู่ในนี้นะฮะถูกซ่อนตัวในนี้แน่นอน 100% ภารกิจใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้ว เพื่อนำนมกลับสู่ฐานเราต้องทำทุกอย่างเพื่อชิงตัว Quiet กลับมาให้ได้นะฮะเอาละครับตอนนี้อุ้ย เราช่วย Quiet มาได้แล้วนะเมื่อกี้ cutscene ยาวเหยียดเลยตอนนี้เราต้องคุ้มกัน Quiet แล้วตอนนี้ มารถถังมาใช่ไหมยิงก่อนเลย reload เฮ้ยอุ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 ้ยอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บโอ้โหอุ้ย อุ้ยเจ็บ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 มาเลยมาจัดมายิงเอาอีก บื้อไหมไม่เป็นไรรถถังรถถัง รถถังนี่ตลอดยิงอีก พังไหมยังไม่พัง เอาดิเอาดิเฮ้ยมีกี่คันอุ้ยไม่ได้มีคันเดียวเว้ยมี2คันเลย แล้วถ้าทางจะมีอีกเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ป้อมปืนก็ใช้ได้นี่หว่าใช้ป้อมปืนด้วย พายุทรายมาอีกขอบคุณ มาใช้นี้ด้วยใช้เอาหันไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ จัดยิงยิงยิงใครมันจะแน่กว่ากัน อดีรถถังคุ้มรถคุ้มเกาะคันเล็กๆไม่มีอะไรมากยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยทหารอีกบึ้มไปแล้ว บึ้มไปแล้วเอ้ยเอาโอ้ยมัน overheat โอ้ยเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บเลยออกก่อนออกก่อนออกก่อน เอารถถังก่อนรถถังจะพังแล้วยิงอีกรอบหนึ่ง ฮะกำลังเสริมกำลังจะมา Quiet นั่นไงมาแล้ว รถถังอีกคันนึงยิงไกลๆโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาอีกเอาอีก ยิงอีก บึ้มไหม ยังไม่บึ้มยังไม่บึ้มโอ้ยพายุทรายมาอีก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว supply drop ammo
Please select a
ลงไม่ได้นี่หว่าโอ้ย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 ไม่ได้ แล้วกูจะเอาของมาจากไหนล่ะเฮ้ยเดี๋ยวของไม่มีแล้วกระโดดขึ้นมาก่อน ให้ตายสิวะพากระสุนไม่มีเลยตอนนี้ หาก่อนหาจากไหนล่ะ ตอนนี้เอามาไม่ได้โอ้ยมันมาใกล้แล้วด้วย ยังมาไม่ได้ตอนนี้ หาก่อนอะไรป้อมปืนน่าจะมีอยู่เดี๋ยว Quiet เปลี่ยนที่แล้ว
Enemy presence detected.
อยู่ที่เดิมไม่ไหวแล้วตอนนี้
Updated.
ตรงนี้ป้อมปืนเล็กๆมาแล้วsupply
Supplies requested.
มาแล้วกว่าจะ มา
Supply drop complete.
โอเครอ supply อ่ะยิงไกล
Enemy
โอ้ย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 
You have arrived.
โอ้ย
Clouds approaching.
เดี๋ยว สภาพอากาศเลวร้ายมากเอ้ยเปิด night vision ด้วยดิเอ้ยไม่เอากล่องไม่เอากล่องไม่เอาฮาดิเฮ้ย supply ต้องเอา night vision นี่ไงมาแล้ว เอ้ยยังไม่มาด้วยว่ะเอ้ยเดี๋ยวหล่นโดนใส่หัว มาแล้วครับมาแล้วต้องการอยู่ reload reload เลย reload ตอนนี้ยังไง เรียบร้อยตายสิครับอย่างนี้ ยิง บึมหาเติมโอ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่มันก็พอตัวอยู่เหมือนกันนี่หว่า reload reload รีโอ้ยอุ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 ้ยยิงเอาอีกโอ้โหมีกี่คันวะเนี่ยเฮ้ย เอาจะตายกูจะตายเอาเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อึ๊บ บึ้มบึ้มไหมยางรถถังมันหลายคันเหลือเกิน ต้องใช้ที่ซ่อนอ่ะ เรียบร้อยโอ้อุ้ยนี่ไงเล็งมาที่กูเลย จะเห็นเลย Reload reload มายังฮัลโหลหวัดดี บึ้ม บึ้มไหมยางไม่บึ้มพอแล้ว night vision แสบตา เอาอีก ย้ำหมดยังวะ
You have arrived.
อุ้ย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 เดี๋ยวก่อนโทรหา supply ก่อน supply drop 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 drop
Please select a drop.
โอเคลงมา
Supplies requested.
เอาลงมาก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อน
Supply drop complete.
อยู่ไม่ไหวอย่างนี้
You have arrived at your destination.
มาแล้วมาแล้วโอ้โหกระสุนก็มา มาแล้วเว้ย supply supply ขอหน่อย อึ๊บ ฮะ
You have the time.
มาอีกเหรอยังมาอีกเหรอ
If you have mines, boss, now's the time to plant them.
ตรง ไหนกะ
Try to predict the enemy's route.
โอ้ supply โอ้ supply มาให้อัตโนมัติเลยเว้ย ยังไม่เห็นตอนนี้ รอก่อน supply กำลังมาอะไรมาล่ะ อ่ะนี่ไงมาแล้วไกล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  ตรงนั้น โอ้ยตัวไอ้นี้มึงเล่นของหนักกันดิวะ รถถังอะไรวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ supply เอองานมาอีกคันหนึ่งละอันนี้พังละ ควันขึ้นนี่ โดนไหมเอาเหี้ยวืด จะแบบนี้ก็ได้เหรอวะวืดกันไอ้ทหารไม่สนใจเอาของหนักดีกว่า โหรถคุ้มเกาะรถถังคุ้มเกาะ มา
Enemy inbound from the left.
ตรงไหนโอ้โหข้างๆก็มา
Map has been
เอาดิเอาดิเอาดิเดินวนอะเดินวนอะเดินวนอะ
First.
ไหนวะเอ้ยอันนี้ก็ใกล้นี่ก็ใกล้ไปอันนี้ก็ใกล้ไป นี่ก็ใกล้ไป นี่ก็ใกล้ไป ตรงไหนโอ้ยยิงกันมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว ยิงกันมันเกินไปแล้ว เดี๋ยวก่อน
Cover and watch the enemy.
หลบก่อนกูหลบก่อน
You see a chance.
หลบก่อนเลยอย่างนี้ reload ดิเฮ้ย พังไหมยังจะไม่พังอีก นี่ อึ๊บยิง ไม่โดนอะไรวะ ติดพื้นเหรอวะ เห็นไม่ทันนี่อันนี้ควันขึ้นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เล่นจะล้ม ล้มเลยล้มอันนี้ล้มเลย supply หมด โทรหา supply แป๊บ เดี๋ยวก่อน supply ลงมาลงมาลงมาเอาของลงมา
Point.
ทหารเหรอ stun stun ยิงให้ stun อุ้ยอุ้ยสตันเอ้ย shotgun เล่นกระสุนจริงเหรอ โอ้โหเจ็บเลยอย่างงี้ supply มาแล้ววิ่งไปเก็บก่อน กระสุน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 หลบได้ เอาดิเอาดิรถถังหุ้มเกราะเหรอ สู้ความเร็วการวิ่งของกูได้หรือเปล่าโด reload reload แป๊บเอาแล้วพังแล้วอันนี้พังแล้วนี่ไม่ไหวแล้ว อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า มาอีกมาอีกกระโดดกระโดดหลบกระโดดหลบก่อน มายิงซ้ำรอบหนึ่ง มาอีกแล้ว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 อุ้ยอุ้ย60ตัวไป60นัดแล้ว โดนไปเยอะแล้ว ยังจะไม่พังสักทีหนึ่ง ดื้อด้านจริงๆเอาควันขึ้นแล้วเรียบร้อย ยังมีอีก ยังส่งกำลังพลมาอีก จะเยอะไปไหนเนี่ย ตรงไหนตรงนู้นไกลๆ โอ้โห ไม่โดนอีกโอ้จะตายเอาจะตายเอาจะตายจะตายเอาจะตาย จะตายเอาเปลี่ยนอาวุธได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนดีกว่าว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอเปลี่ยนอาวุธเลย ให้ Quiet รอไปก่อนเอาอาวุธใหม่มาก่อน supply weapon
Enemy presence detected.
นี่ อันนี้ดีกว่าจัดของหนักๆไปเลย ส่งมาตรงนี้
Supplies requested.
ส่งมาตรงนี้ ตรงไหนอีกไกลๆนู่นอีก เห็นไฟหน้าจำได้ นี่อีก พังไหมไม่โอ้ย <coughs> โอ้ย ตรงนี้อีกตรงนี้ก็มีอีก นี่กะไม่ให้กู ลืมตาอ้าปากได้เลยทีเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนต้องโอ้ยโอ้ยกล่องอยู่ไหนกล่องมาอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นนะขอเปลี่ยนอาวุธแป๊บนึงขอเวลานอกอ้าว สะพายกูไปซะแล้ว วางไม่ถูกที่อีกขออีกรอบนึง เดี๋ยวขอซ่อน รอใหม่ขอรอบใหม่เมื่อกี้ ศัตรูมันแกล้งอ่ะ นี่มา
Please select supplies requested.
ส่งมานี่เลยใกล้ๆเลย จะได้เปลี่ยนง่ายๆรอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว กล่องมาแล้วกล่องมาแล้วกล่องมาแล้ว ขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง ขอเปลี่ยนอาวุธ อันนี้ไม่ไหวต้องเอานี้แรงๆไปเลย ตรงไหนตรงไหนว่ามาตรงนั้น มาล็อกเรียบร้อยต้องล็อกอุ้ย เครื่องบินก็มาเว้ยเครื่องบินก็มา ถึงไหมไม่ถึงอู้เครื่องบินหลบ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 เครื่องบินนี่ไม่ไหวจริงเครื่องบินนี่ของหนักเลย เล็งได้ไหม เดี๋ยวก่อนมันยังล็อกไม่ได้ล็อกติดล็อกแล้ว ไป เรียบร้อยพังไหมพังดิครับ เละ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีกตรงไหนอีกนี่ตรงนี้อีก โอ้ยมันเจาะยางกู
Supply drop.
ไปยิงไปยิงไป เละเละเละ เฮ้ยจะระปื้มไปเนี่ยหลบก่อนหลบก่อนน่าจะหมดแล้ว เอ๊ะยังมีคันหนึ่ง ได้ยินเสียงอยู่นะไกลไกล ไกลไกล ไกลไกล ดีเอาตัวนี้ก่อนอันนี้ก่อน ยิงเลย เละไหมเละดิครับ นี่อีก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  ไป เอ้ยหมอ เรียบร้อยการต่อสู้ครั้งนี้ถือว่าบาดเจ็บหนักพอสมควรเลย ตอนนี้เราต้องส่ง Quiet นะครับไปที่ landing zone นะครับด้วยตัวของตัวเอง ท่ามกลางสภาพอากาศที่โคตรจะเลวร้ายเลย โอ้ย ทรงซ้ายที่เข้าจมูกหมดแล้วไป แต่เวลาพานมกลับบ้านแล้ววันนี้ ถือว่าสาหัสสากรรจ์ครับ